สวัสดีค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตผ้าถุงเดี่ยวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ถามหา มีผ้าถุงเดี่ยวไหมมีค่ะ แต่ว่าน้องกนกวรรณจะไม่ค่อยได้ทอผ้าถุงเดี่ยวเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าลูกค้าส่วนมากลูกค้าก็จะนิยมเป็นผ้าชุด ผ้าถุงเดี่ยวเราจะได้ทอก็เฉพาะเวลามันสุดหัวม้วนหรือแค่สองเมตรกว่าๆเราก็จะทอผ้าถุงเดี่ยวได้ค่ะ ส่วนผืนแรกนะคะจะเป็นสีแดงค่ะผ้าถุงเดี่ยวลายเนตรนภาค่ะ สีเดียวเอ้ยผ้าถุงเดี่ยวชุดนี้จะเป็นลายเนตรนภายกดิ้นทองค่ะ ลายเนตรนภายกดิ้นทองสีแดงค่ะ เอามาดูกันค่ะ ผืนต่อไปนะคะจะเป็นสีดำค่ะ สีดำผ้าแยกกาบแยกดอกนะคะ ชุดนี้ผืนนี้นะคะ สีดำเป็นผ้าถุงเดี่ยวนะคะ แยกกาบแยกดอกด้วยดิ้นเงินค่ะ เขาจะมีหน้านางด้วยนะคะพี่ๆสองเมตรยี่สิบค่ะ ผ้าถุงเดี่ยวสองเมตรยี่สิบนะคะ ตัดผ้าถุงเดี่ยวใส่สวยๆได้เลย ประมาณนี้เลยค่ะ น้องกนกวรรณเอาให้ดู นี่ค่ะ ผ้าถุงเดี่ยวนะคะ ผืนต่อมาเลยค่ะ ลายอินเดียโบราณค่ะ ลายอินเดียโบราณชุดนี้นะคะ ก็เป็นผ้าถุงเดี่ยว ยกดิ้นทองเช่นเดียวกันค่ะ จะออกเป็นแบบสีแดง สีแดงเม็ดมะขามค่ะ สีแดงเม็ดมะขามยกดิ้นทอง ผืนต่อมานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวยกดิ้นนาคค่ะ สีเขียวยกดิ้นนาคค่ะ ชุดนี้ ดิ้นแบบใหม่เช่นเดียวกันค่ะ สวยไม่แพ้กันเลย สวยงดงามมากๆค่ะผ้าถุงเดี่ยว ผืนต่อไปนะคะ จะเป็นแบบ เป็นแบบ แบบพิเศษแบบคล้ายๆผ้า นี่ค่ะ ผ้าพิเศษผ้าถุงเดี่ยวนะคะ ผืนนี้ เดี๋ยวพี่ๆดูลายใกล้ๆได้เลย แบบสำหรับลูกค้าที่เอาไปแบบตัดเป็น เป็นผ้าเสื้อหรือผ้าถุงก็ได้นะคะ สีเขียว สีเขียวออกไปทางโทนนกยูงประมาณนั้นค่ะ เป็นผ้าถุงเดี่ยวค่ะ ผืนต่อมานะคะ ก็จะเป็นถุงเดี่ยวเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีส้มค่ะ สีส้ม สีส้มยกดอกด้วยไหมสีเหลืองรวงผึ้งค่ะ สวยวิจิตรเช่นเดียวกันค่ะ ผืนต่อมานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียว สวยเช่นเดียวกันค่ะ ชุดนี้ สีเขียวยกดอกด้วยดิ้นเงินค่ะ สีเขียวยกดอกด้วยดิ้นเงินค่ะ ลายพิกุลแก้วค่ะ เป็นสีเขียวออกโทนพาสเทลค่ะ